ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆ
โอ้โห
ปิ้งก็ฮ้อน
อากาศก็ฮ้อนๆ นะ
โอ้ ขอบคุณครับ ค่ะ อากาศก็ฮ้อนๆ ครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel ค่ะ มื้อนี้มากับอ้ายชายค่ะ
ครับโดนๆ
อ้ายบ่าวแดงค่ะ
สิได้มานั่งกินกับน้องเพิ่นนะครับ ค่ะ ผมมากับทรงผมกระซึกกระเซิงเนี่ยมื้อนี้
<laughs> อุ้ย อ้าย
อาบแล้วน้ำ แต่ว่าไอ้มันถืกพัดลมเป่านะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่อาบน้ำเด้ ค่ะ อาบคือแต่เช้าครับ อ้าโธ่
ค่ะ
เล่นเป็นโตเลยเนาะ โอ้ย บุญนะจับให้พี่น้องมื้อนี้เอา บุญนะพี่น้อง
ใหญ่คักกะ
เอาวางในนี่แล้วเนาะ
วางเลย
โอ้โห ตำบักหุ่ง
จัดเลยอะ
จัดเลยบ่
จัดเลยค่ะ
มาซะ ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆ
โอ้โห
ปิ้งก็ฮ้อน
อากาศก็ฮ้อนๆ นะ
โอ้ ขอบคุณครับ ค่ะ อากาศก็ฮ้อนๆ ครับมื้อนี้
คุณราคา เขาเอิ้นขาหยังวะอ้าย
ขาโต้ย
ขาโต้ย <laughs> ขาโอ้ย ขาโต้ย
กินถ่ายน้องมวย อาบน้ำอยู่ครับ แซ่บ
แซ่บเนาะ
แต่ส้มตำก็คัก ส้มตำก็จั๊วจ้าดีขนาด
มีปูนำเนี่ย จอยปู
หนักไอ้
แบบ อยากอย่างเดียวเลยตอนนี้ หิว
สดเหมือนกัน
เม็ดบักหุ่งเนี่ย
เม็ดกระถินมาโรยอีก อ้ายว่าค่อยนัว
เม็ดกระถินมันนัวบ่
นัว
ยี่หลีบ่
อีหลีแล้ว
อ้าว หนูบ่ฮู้เด้เนี่ย
มันแซ่บ
เพิ่งต้องฮู้ โอ้ มันแซ่บ ว่ามันนัว โดนแล้วเนาะ บ่ได้เขาเฮ็ดคลิปกับอ้าย
แม่นแล้ว บ่ไปหาเล่นนำอ้ายเนาะ
สิเป็นปีแล้วบ่น้อยเนาะ เดี๋ยวว่างๆ น้องสิไปอยู่ จ้ะ
ขนาดเนื้อยังแซ่บ ปกติอ้ายบ่อันนั้นเนื้อเลย
ร้านนี้เพิ่นแซ่บอยู่ หนูมักส้มตำไปเนี่ย แซ่บเลย นี่หัวยัง ได้
เนี่ย
ว่าเนี่ย
เอาไหม บ่ปานใดดอกอ้าย เนื้อมักติดหนังไปแล้วนะ
เออ อ้ายมักเป็นหนัง
มันแซ่บ จัน
ไปไปไป ไปไปไป
แล้วนี่
ยำนี่ยังกะปูบ่ครับ
กะปู กรุบๆ เลย บ่มักซดบ่โต ตำบักหุ่งค่ะ มักจ้ำเอาบ่
แม่นค่ะ มักซดแจ่ว อ้ายมักซดเหรอบ่
มันนัว
มันจังถึงบ่
มาเลยครับ คักๆ ซดน้ำคุยน้ำ
คักอีหลี ดีใจหลายค่ะมื้อนี้ <laughs> กินข้าวกับอ้ายในรอบ 1 ปี
ฮอดเลยเนาะ เกือบๆ ฮอดแล้วเนาะ ช่วงนี้
เป็นไง
สบายดีบ่ อยู่บ้านอยู่นี่
สบายดีค่ะ
แซ่บๆ นำกัน ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ อ่ะ ให้น้องเพิ่นปิดบาดนี่
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๋เอ๋กับอ้ายบอยดังด้วยค่ะ
ครับ
มื้อนี้โอ๋เอ๋กับอ้ายบอยดังกลับไปละค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ